ลมกับมาสวาดแล่นเข้าชีวิตแม่บ่โมยเป็นว่ายังเต่าใหญ่โม เป็นแต่นาบุญ แม่เจ้ามีนัก เด็กกระ เนียหัว พ่อแม่ปฏิบัติดี เอาใจใส่ ลูกเต้า สำว่าพ่อแม่สำว่าพ่อเป็นเจ้า เพิ่นก็ซ้ำมาตอบมา ละนะ ไป พ่อมาตายละลูกเมียไว้ จักอยู่กิน กับไผ ลูกเมียอยากกิน อันใด ไผจะมาปั่น เย็นตอนตามว่าลูกเมีย จะมานั่งให้ลำลองเพิ่นก็จึงบ่พอ และตัว ป่อเจ้า ที่หากมาพังเลเบรง มา ตาย พ่อบ่อยู่อดอยู่กิน ตามไป อยู่แถมสักหน่อย ว่าเฮือตันได้ใจ ลูกพ่อยังแพ้ ให้ลูกหลานได้ประกันตอบแทน บุญคุณพ่อแม่ ป่อเฮานี่ กำลังเท่ากำลัง แก่ ก็มา โมยมัง มรณะ ไป ก็มาตายละลูกหลานไว้ ต่อไป นี้คงบ่มีใคร จะมา สอน ถึงเว ลากิน เวลานอน บ่มีไผมา ปฏิบัติ พอเฝ้า แม่นว่าลูกหลานใครอยากกินข้าวใคร จะมาเรียกร้องว่าลูกเมียเอ๋ย มา กิน ลูกเลี้ยวพอไป ตั้งซ้ายก็คงบ่หันอีปอเป็นเจ้า เนี่ยหัว ลูกเมียเลี้ยวพอไป ตั้งโค คงหันแต่เอาอา พี่น้อง สั่งมาเป็นตุกโศกตอง แล้วว่ามา ปานอัน นับตั้งแต่ วันนี้แล้วลูกเมียและญาติพี่น้องก็คงจะบ่ได้ หา ป่อเหนียวหัวตีไว้ ว่าลูกหลานเจ็บเป็นหนาวเย็นเมื่อยไข้ ไผ จังมา พ่อเฝ้า บ่เหมือนอีปอ ยังคน บ่เหมือนปอเจ้าตีหัก ของลูกหลานบุตรตา อย่าเมื่อปอเป็นคนมา เอาใจใส่ลูกเต้า กันว่าลูกหลานใครอยากกินข้าวพ่อก็ไปสอดใส่ หามา มือเบียงซ้าย พ่อเจ้าก็ให้ลูกกำปลา มือเบียงขวา พ่อก็ยังให้ลูกกำ ปันเข่า โอ้ยอยู่ทุกวันคืนคำเจ้า แล้วว่านอ งา ตอน ป้อบ่ฮือหมดมาไก่ แม่ก็บ่ฮือให้ มาตอม ยามเมื่อกลางคืนนอน พ่อแม่ก็มาจุดไฟ ส่องไต พ่อแม่ตามส่องไว้ เหมือนจู้ดังคืนคืน เสียผ้าห่มตุ้ม ปอก็บอกฮือแม่เจ้าเก็บออกมาตาก มา เตือน ทุกเมื่อ วันคืน พ่อแม่บ่ฮือเปีย ยุ่ม ได้กันว่าลูกเจ็บเป็นว่าหนาวเย็น เมื่อยไข้ ป้อก็ไปซอใส่ หายามา มือเบียงซ้ายพ่อเจ้าก็ยังมาอุ้ม พ่อหัว มือเบียงขวา ป้อก็ยังมาอุ้ม พ่อต้อง ว่าไอลาอีลา เนื้ออุ่นตัวฮ้อนลูกหลานเจ็บใน จ้า น้อ ปอกเอาใจใส่ ปกปักและรักษา ยามเมื่อพ่อแม่ไปไหน กลับเข้าบ้านมา ลูกหลานก็ปากันมา เล่นตอน กันว่าลูกหลานนอนกลางวันแดดอ่อน พ่อก็บอกฮือแม่เจ้า นั่งเฝ้าไหลก้อยวี พ่อก็บอกฮือแม่เจ้าเอาลูกอาบน้ำสวยล่างขัดสี พ่อแม่ปฏิบัติดีบ่ให้ลูกหลานเหม็นสาบใด พ่ออุตส่าห์เลี้ยงลูกไว้ ก็หวังได้ตอบแทน กุล ปอดเจ้าเตียหักก็มารีบเร่งมา ตาย พ่อบอดอยู่กิน ตานไป ก็ตึงหนอ บ่ได้ หมู่ข้าลูกหลานไทยมันกำลังใหญ่ขึ้น มา ตัน ปอมาตาย ละลูกเมียไว้ ให้เขาได้เป็นกำพร้า อยู่แต่นอเล ล เกิดมาเป็นคนอย่างมาตกยากอยากเกิดเหตุว่าวิบากของปอมาตัน ว่าอนิจจา วัฏสังขารา ก็เป็นอันว่า บ่แน่ ป้าฮือลูกได้ปัดปอปัดแม่ก็เหมือนมีแต่ หมู่เฮา นอ กันว่าคำมาแล้ว ตาหวานลงแสง ลูกเมียก็มากึดเติงหา ปอดวงแป้ง ที่เฮาเคยอาบน้ำและกินข้าว มาบัดเดียวเดียวนี้ตัวป่อเป็นเจ้า เปิ้นก็ซ้ำมาตายจากหมู่เฮาไป ต่อจากนี้ ลูกเมียจะไป เปิงพาย ที่มีความอาลัย คือเหมือนป่อเจ้า